สวัสดีค่ะ ยางรถแทรกเตอร์มือสองเข้าเพิ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ เก้าจุดห้าขีดยี่สิบสอง นะคะ เบอร์นี้หายากมากนะคะ ลูกค้าโทรมาแบบหลายเจ้าเลยนะคะ ไม่เคยมีให้เลยนะคะ เก้าจุดห้าขีดยี่สิบสอง วันนี้ได้มาสองคู่นะคะ ก็มีคู่นี้นะที่น้ำตาลจะรีวิวนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ตัวนี้ผ้าใบหนา หก ชั้นนะคะ ไม่มีแผลปะ ไม่มีแผลรั่วเป็นยางเปอร์เซ็นต์มือสองนะคะ ไม่ใช่ยางรอดอกนะ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่รับน้องไว้ใช้งานนะคะ ขอปล่อยที่คู่ละ สี่พันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ดอกยางเหลือไม่ได้เยอะนะคะ ก็เหลือประมาณนี้เนาะ ขอคนรับได้ไม่ซีเรียสนะคะ อืม ดอกยางเหลือประมาณนี้นะคะ ด้านนอกก็มีร่องรอยตามการใช้งานทั่วๆไปนะคะ แต่แผลปะแผลรั่วอะไรเงี้ยไม่มีนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็โทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ตามด้านล่างนี้ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ก่อนมาโทรแจ้งกันก่อนนะว่าจะมาชมมารับยางตัวไหนนะคะ เผื่อสินค้าได้ถูกขายหรือว่าถูกจองไปนะ จะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะคะ พี่ๆท่านใดที่รับยางคู่นี้โทรหาน้ำตาลแล้วแจ้งรหัสนี้มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ